สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอ่าตอนแรกๆนะครับของวันที่ สามสิบครับเดือนสิงหาครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพี่น้องผมมาบ้านครับมาสวนอยู่สวนเกษตรครับพี่น้องนี่ครับมาเบิ่งสวนเกษตรมื้อนี้ครับพี่น้องผมสิมาอัปเดตแล้วก็สิมาให้ปุ๋ยอ่าผักหวานครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็สิเข้าปลายฤดูฝนแล้วพี่น้องก็สิเป็นช่วงฤดูที่ว่าสิต้องให้ปุ๋ยครับพี่น้องบำรุงต้นผักหวานเนาะครับเพราะว่าหลังจากฤดูหนาวผ่านไปพี่น้องก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนาพี่น้องผักหวานก็ต้องให้ยอดแล้วครับพี่น้องช่วงนี้เขาก็ต้องเริ่ม บำรุงต้นมันครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าผมใส่ปุ๋ยยังไงครับ นี่ครับพี่น้องผมอ่าปุ๋ยที่ผมเลือกนะพี่น้องว่าเป็นปุ๋ยขี้งัวนี่พี่น้องเป็นขี้ไก่แกบพี่น้องนี่ครับปุ๋ยขี้ไก่แกบนี่ครับเห็นไหมครับนี่ กับเป็นแกบผสมกับขี้ไก่ครับเพราะว่าอยู่แถวบ้านนี่ครับพี่น้องเพิ่นสิมีฟาร์มไก่หลายครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นสิขาย เวลาเพิ่นอ่าเอาไก่ออกจากคอกพี่น้องเพิ่นก็สิขายปุ๋ยขี้ไก่แกบพี่น้อง ก็ข้อดีของขี้ไก่แกบพี่น้องก็คือมันสิเฮ็ดให้ดินนะครับร่วนครับแล้วก็บ่จับตัวเป็นดินแข็งครับคือยังอ่าบาง ขี้งัวบางอย่างอ่าบางชนิดครับพี่น้องมันก็สิแข็งครับผมเคยทดลองพี่น้องยังขี้งัวขี้ควายนี่พี่น้องก็คือ คันบ่มีแกบใส่มันดินก็สิแข็งครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับกระสอบจังซี่ครับผมซื้อมาจากอ่าฟาร์มพี่น้องนี่ครับ กระสอบนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าบาทพี่น้องบ่แพงครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเป็นลักษณะฟาร์มไก่พี่น้องนี่ครับฟาร์มไก่ไข่ครับพี่น้องของ บริษัท เบทาโกครับพี่น้องเพิ่น มา เฮ็ดฟาร์มอยู่นี่ครับพี่น้องแล้วก็เฮาก็ขอซื้อ ขี้ไก่แกบจากฟาร์มเพิ่นครับพี่น้องนี่ครับ โอเคนะครับพี่น้องคันผู้ใดมีฟาร์มไก่อยู่ใกล้บ้านก็ลองติดต่อได้พี่น้องลองขอซื้อเพิ่นครับพี่น้อง ก็ว่าแถวบ้านผมนี่ครับบ่บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขาดปุ๋ยครับพี่น้องเพราะว่ามีฟาร์มไก่หลายฟาร์มครับพี่น้องก็ขอซื้อขอแบ่งเพิ่นครับทีละ สามสี่ กระสอบครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับผักหวานบ้านผมครับพี่น้องนี่ครับสวนผมครับนี่ครับ นี่ครับ อายุกับประมาณสามปีพี่น้องตัวนี้ครับนี่สามปีพี่น้องนี่ครับสามปีครับ ผักหวานครับนี่ครับ อันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับผักหวานต้นอายุปีหนึ่งพี่น้องนี่ครับนี่ เป็นลักษณะใบเลี้ยวพี่น้องนี่ครับเป็นใบเลี้ยวครับพี่น้องเป็นใบกลมครับนี่ครับ ครับผมสิพยายามเอาทยอยให้ปุ๋ยใกล้เลยพี่น้องนี่ครับก้อนสีคำครับ สิมีหลายรุ่นพี่น้องเพราะว่าปลูกหลายรอบครับพี่น้องตัวนี้กับ อายุปีหนึ่งพี่น้องนี่ครับก็เริ่มงามแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผักหวานอายุสามปีครับพี่น้องเห็นเบิ้งครับนี่ครับนี่ครับอยู่สวนนี่ครับพี่น้องนี่คือ ชุดแรกๆที่ปลูกนะครับพี่น้องนี่ครับแต่ก็ตอนนี้ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตพี่น้องได้เก็บยอดขายแล้วพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งครับความสูงก็เกือบ อายุความสูงกับเกือบเกือบสองเมตรพี่น้องนี่ครับสองเมตรครับให้เบิ้งครับนี่ครับลักษณะครับ นี่ครับ นี่ ผมปลูกห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะพี่น้องนี่ครับเพราะว่าได้ห่างหลายครับพี่น้อง ห่างประมาณหนึ่งเมตรครับนี่ครับตัวนี้ก็เกือบสองเมตรแล้วพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับหลังจากที่เอาหญ้าได้พี่น้องนี่ครับ เสียหญ้าออกแล้วครับพี่น้องกับปลายสิงหา หรือว่าต้นกันยานี่พี่น้องช่วงเดือนนี้ครับเดือน สี่มดฤดูฝนพี่น้องเขาก็ต้องบำรุงปุ๋ยพี่น้องปุ๋ยขี้งัวก็ได้พี่น้องกันบ่มีครับขี้ไก่ก็ได้ครับขี้ไก่ก็ดีครับขี้ไก่แกบพี่น้องเพราะว่าการใส่ปุ๋ยขี้แกบมันก็สิให้ดินมันร่วนพี่น้องดินมันบ่บ่บ่แข็งบ่เหนียวพี่น้องนี่ครับนี่ครับ อันนี้ผักหวานคนละรุ่นนะครับพี่น้องอันนี้ปีนึงครับพี่น้องแต่ว่าซุ่มนี้ครับอายุสามปีแล้วครับพี่น้องนี่ครับ แรกๆนี่ครับอายุแรกๆปลูกแรกๆเลยครับนี่ครับก็งามเลยพี่น้องนี่งามเลยครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็สองเมตรกว่าแล้วพี่น้องนี่ครับนี่ครับเห็นเบิ้งครับ นี่ครับก็เฮ็ดจังซี่พี่น้องก็ ปลายฤดูฝนก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่เทื่อนึงครับพี่น้องแล้วก็ช่วงที่ สิเข้าฤดูฝนพี่น้องประมาณเดือนพฤษภาอีกรอบนึงพี่น้องครับประมาณปีละสองเทื่อพี่น้องนี่ครับ ก็คือใส่ก่อนเก็บเกี่ยวยอดมันครับแล้วก็ใส่หลังจากเข้าเก็บยอดมันแล้วพี่น้องก็คือบำรุงมันบำรุงก่อนแล้วก็บำรุงหลังมันครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งครับนี่ครับ ผักหวานสวนผมครับนี่ครับให้เบิ้งครับ นี่ครับ เอาจริงซุมื้อนี้มีพี่เลี้ยงนะพี่น้องมีบะเขียบด้วยครับมีต้นบะเขียบอยู่ข้างๆกันพี่น้องแต่ว่า พอมันใหญ่มากเรื่อยๆพี่น้องมันก็บ่จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงแล้วครับเพราะว่ามันอาศัยหากของมันเดินอาหารได้แล้วครับก็ ต้นบะเขียบมันก็สิตายเองพี่น้องมันก็มันก็บ่สามารถเติบโตได้ครับพี่น้องมันก็ตายไปครับนี่ครับ ซุมื้อนี้กันครับพี่น้องนี่ครับ ปลูกพร้อมพี่เลี้ยงก็คือต้นน้อยนาพี่น้องเยี่ยมกันครับนี่ครับแต่ว่า อันนี้สามปีแล้วพี่น้องบักเขียบเฮาก็เด็ดยอดแน่เด็ดกิ่งแน่มันก็เลยบ่บ่บ่ยั่งครับมันน้องมันตายครับ แต่ผักหวานก็เติบโตได้เลยครับเพราะว่า หากมันสามารถที่ว่าหาอาหารเองได้แหละครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ ผม เอ่อเสียหญ้าพี่น้องได้หญ้าออกครับได้หญ้าออกแล้วก็นี่ครับได้ส่วนหนึ่งพี่น้องแต่ว่าก็ท่านได้หมดครับพี่น้องก็ต้องเฮ็ดเรื่อยๆครับนี่ครับตัวนี้ก็สูงพี่น้อง ตัวนี้สูงกว่าหมู่เลยครับพี่น้องเกือบสามเมตรครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ นี่พี่น้องขี้ไก่กันนี่ครับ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  กันละโห่ละรอบแล้วพี่น้องนี่ครับโห่ละรอบแต่ว่าจะใส่ จะใส่ติดกับต้นเลยครับพี่น้องก็คือรอบๆนี่ครับบริเวณมันครับพี่น้องนี่ครับ ต้นใหญ่กับใส่หลายได้พี่น้องเพราะว่ามัน แข็งแรงแล้วครับพี่น้องหากมันบ่ไอ้ มีปัญหากับระบบไอ้ขี้ไก่แหละพี่น้องนี่ครับแต่ว่าขันต้นน้อยๆเยอะก็ใส่ประมาณสองกำมือก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าขันต้นมื้อนี้ครับเขาก็ใส่หลายได้แล้วครับนี่ครับ นี่ก็ต้นนึงพี่น้องนี่ครับใส่ไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องต้นยังต้นนี้ครับพี่น้องมันท่านใหญ่พี่น้องนี่ครับท่านใหญ่ครับกับประมาณ อ่าปีกว่าๆพี่น้องก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ให้รอบๆพี่น้องประมาณจักสาม สองสามกรัมพี่น้องนี่กรัมประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ครับห้อยรอบๆพี่น้องนี่ครับ แค่นี้ก็พอพี่น้องแค่ใส่ลายครับเพราะว่าขันใส่ลายกับสีเข้มพี่น้องมันก็สิตายนี่ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าขันต้นใหญ่นี่ครับพี่น้องยังต้นใหญ่ๆสิครับพี่น้องนี่ครับ ห้ามกับใส่มาจำนวนมากขึ้นพี่น้องเพราะว่า อ่าขนาดลำต้นแล้วก็ขนาดหางมันก็ใหญ่ขึ้นพี่น้องนี่ครับประมาณหาหากำมือพี่น้องนี่ครับ นี่ครับใส่รอบโคนนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องก็ นี่ครับ สำคัญเลยพี่น้องจะให้คุ้มหญ้าและจะให้หญ้าคุ้มพี่น้องว่า ขันหญ้าคุ้มเราโอกาสผักหวานเฮาตายมันก็สูงพี่น้องนี่ครับต้องเสียหญ้าพี่น้องนี่ครับ ต้องเสียหญ้าจะพยายามใส่ยาชาฆ่าหญ้านะพี่น้องเพราะว่า ผักหวานเฮาก็สิตายพี่น้องต้อง ก็คือดูแลยากระดับหนึ่งพี่น้องเพราะว่า มันใส่ยาฆ่าหญ้าบ่ได้พี่น้องนี่ครับยังต้นจังซี่ครับพี่น้องนี่ แต่ถ้าในง่ามพี่น้องนี่ครับมึงดูครับนี่หญ้าคุ้มนี่ครับ เพิ่งเอาหญ้าออกได้พี่น้องนี่เพิ่งดูครับนี่ ยังตัวนี้ก็โอเคพี่น้องนี่ครับนี่ครับให้เบิ้งครับนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ส่วนนี้ครับพี่น้องท่านได้เอาหญ้าใดพี่น้องมึงดูครับนี่ ให้เบิ้งครับพี่น้องว่าขันเฮาปล่อยมันหกพี่น้องผักหวานเฮาก็สิบ่งามแล้วก็โอกาสที่มันสิตายก็สูงเลยพี่น้องเบิ่งดูครับนี่เดี๋ยวไปเห็นต้นผักหวานเลยพี่น้อง จริงๆมีผักหวานด้วยครับ นี่นะครับพี่น้องกันปลูกผักหวานก็ต้องเอาใจใส่พี่น้องจะให้หญ้าคุ้มจะให้หญ้าเกิดสูงครับพี่น้องนี่ครับไปเบิ่งครับนี่ ครับยังต้นที่มันที่แต่ว่าขันต้นมันสูงหรอกก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องยังต้นจังซี่ครับนี่ครับนี่เบิ่งครับนี่ นี่ครับนี่ ก็งามแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ก็สูงก็งามแต่ว่าปัญหาก็มีพี่น้องมันสิมีหนอนครับพี่น้อง มีหนอนที่มาเจาะกิ่งพี่น้องเห็นไหมครับนี่ หนอนที่เจาะกิ่งนี่เห็นไหมครับนี่นี่ก็คือปัญหาของของต้นผักหวานครับเป็นหยังผมหูปฏิพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ครับกิ่งที่มันตกลงมาพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ นี่ครับ ถึงหนอนครับพี่น้องหนอนกัด นี่ครับเป็นคุยนี่ครับนี่กิ่งมันครับพี่น้องนี่ครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้องนี่ห้อยจอมันครับนี่ ครับอันนี้คือศัตรูเลยพี่น้อง ศัตรูของผักหวานเนาะครับพี่น้องนี่เสียดายเลยครับพี่น้องกิ่งใหญ่เลยนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นหูเป็น เข้าไปนี่ครับนี่นี่ นี่พี่น้องเห็นไหมครับพี่น้องนี่ครับนี่ ศัตรูของผักหวานเนาะพี่น้องนี่ครับมันเขาไปกินแกนไกลกลาง ของต้นผักหวานเนาะครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ตรงใหญ่เลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ขี้มันครับนี่ นี่ครับปัญหาครับพี่น้องก็ระวังพี่น้องพี่น้องลอง มันสังเกตอยู่สวนพี่น้องว่าเป็นหยังผักหวานต้นเฮาเหี่ยวต้นเฮามันใบแห้งลงพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ถึกนอนพี่น้องนอนจอครับนี่ครับปัญหา ศัตรูของ เอ่อผักหวานครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องให้เบิ้งครับนี่ครับผักหวานตัวนี้ก็งามงามพี่น้องนี่ครับแต่ว่าปัญหาก็คือหกครับพี่น้อง นี่ครับต้องมาเอาต้นบักเขียบในนานี่ครับออกแล้วครับพี่น้องนี่ครับเพราะว่ามันสิเริ่ม สูงเกินต้นบักผักหวานแล้วครับพี่น้องนี่ครับส่วนนี้ท่านได้เอาหญ้าด้วยพี่น้องนี่ครับมึงดูครับ ให้เบิ้งครับนี่ครับแต่ว่าก็เริ่มแล้วครับพี่น้องเพิ่มเริ่มปรับแล้วครับพี่น้อง เริ่มตัดต้นบักเขียบนี่ครับต้นไหนที่มันสูงนี่ก็ต้องตัดทิ่มเลยพี่น้องนี่ครับจะให้มัน สูงเกินนะครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งครับส่วนนี้ครับนี่ครับ ก็คิดว่าอาทิตย์หน้าพี่น้อง อาทิตย์หน้าก็ต้องมาดูแลส้มนี้ครับนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ บางส่วนก็เริ่มใบ ใบเหลืองพี่น้องใบเหี่ยวนี่ครับให้เบิ้งครับนี่นี่ ปัญหาพี่น้องให้เบิ้งครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ นี่ครับ ก็คือนอนพี่น้องนอน นอนมาจอพี่น้องนี่ครับนอน นอนจอหยอดครับกินว่าไม่หยอดครับพี่น้องกินใบครับกินลำต้นมันเลยพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งครับ ให้เบิ้งพี่น้องว่ามันยั่งอยู่บ่ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ครับพี่น้องกันเห็นจังซี่นะครับลาบเฝ้าได้ครับน้องเฝ้าจัดการเลยขายเลยครับพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับนี่ นี่อีกตัวหนึ่งสาเหตุที่มันต้อง เอ่อผักหวานเฮาตายพี่น้องเห็นไหมครับนี่เสียดายเลยครับนี่มองดูครับนี่นี่นอนพี่น้อง เดี๋ยวผมสิจับไม้เบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับมองดูพี่น้องนี่นอน นี่ มาทำไร่อ่าผักหวานเฮาพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ช่วงนี้หนาฝนพี่น้องนอนระบาดได้พี่น้อง ก็จัดการเลยพี่น้องขาเลยครับนี่ครับก็ต้อง ย่านบาปพี่น้อง <laughs> เพราะว่าผักหวานเฮาสวัสดิ์ง่ายได้พี่น้อง นี่ครับโอ้เสียดายนี่ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่ครับอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องสาเหตุหนึ่งเป็นยังต้องทำความสะอาดเพราะว่ากันบ่ทำความสะอาดนี่พี่น้อง อ่ามันก็สิมีหนอนนี่ครับมาจ่อครับพี่น้องมาจ่อลำต้นพี่น้องนี่ครับหนอนก็สิมา อาศัยกับพวกต้นไม้ ที่มันเกิดข้างๆกันนี่พี่น้องนะครับสิมา อ่าฝังโตแล้วก็กัดกินอ่าแกนกลางของ อ่าผักหวานเฮาพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ ครับ อันนี้ก็ให้เบิ้งลักษณะอีกต้นหนึ่งพี่น้องที่มันงามพี่น้องนี่ครับนี่ครับกำลังงามเลยพี่น้องนี่ครับแต่ว่า ก็โอกาสสูงพี่น้องโอกาสเสี่ยงกันครับพี่น้องว่ามันสิมีหนอนมากัดกินแกน ต้นผักหวานเนาะพี่น้องนี่ครับเพราะว่ามันมีหญ้าหลายพี่น้องนี่ครับนี่ครับงามเลยครับพี่น้อง เนาะเนาะพี่น้องโอเคครับก็คือ ขอสำคัญได้พี่น้องจะให้มันหกพี่น้องต้องเอาหญ้าออกจากต้นผักหวานห้อยใดครับเพราะว่า กันหญ้าหกอ่ามันก็มีปัญหาหลายพี่น้องหนึ่ง ผักหวานเฮาก็สิบ่งามพี่น้องเผลอๆอาจสิตายเลยครับคันต้นมาสูงครับหรือว่า สองก็คือหนอนพี่น้องหนอนที่มันมาเกาะกินจังซี่ครับพี่น้อง ก็บ่แม่นผมขี้คร้านเด้พี่น้องแต่ว่าผมไปเฮ็ดงานกรุงเทพแหละพี่น้องบ่ค่อยได้มาอยู่สวนปานใดครับก็เลยนี่ครับ ก็ ต้นไม้พวกนี้ครับหญ้าพวกนี้ครับหน้าฝนนี่ครับ มันใหญ่ไวพี่น้องมันหน้าฝนครับมันเอายากครับก็ต้อง ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ตัวนี้ก็งามพี่น้องนี่ครับต้นนี้ก็สูงครับอายุสองปีพี่น้องต้นนี้ครับแต่ว่าให้เบิ่งครับพี่น้องลักษณะใบ นะครับพี่น้องใบนั่นสิเป็นใบสอยนี่ครับพี่น้องคล้ายๆกับว่ามันมีพวกแมลงครับมากัดกินพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าอย่างต้นนี้พี่น้องต้นนี้กำลังงามเลยพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ลักษณะต้นมันสีงามพี่น้องกำลังแตกกิ่งกระโดงพี่น้องนี่ครับถือว่าแต่ว่าปัญหาก็คือต้นมะเขียบอยู่ข้างๆกันพี่น้องมันตายเลยพี่น้องแล้วต้นแถวนี้ครับว่ามีต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้อง ก็ ถึงมันสิใหญ่พี่น้องแต่ว่าอนาคตหมายถึงว่าเขาฤดูแล้งหรือว่าฤดูหนาวพี่น้อง ต้นมันก็สิบ่งามพี่น้องเพราะว่ามันมันทันได้ใหญ่พอสิเติบโตได้เองพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ งามเลยครับ ผมก็เลยแก้ไขโดยการเอาต้นมะเขียบนี่ครับพี่น้องนี่ครับที่ซื้อมานี่ครับพี่น้องนี่ครับ มาปลูกข้างๆกันพี่น้องนี่ครับปลูกข้างๆกันครับเพราะว่าให้มัน ได้ใส่ห่างนี่ครับได้ซอยเรือกันพี่น้องนี่ครับนี่ครับมันยังค่อยสิรอดพี่น้อง มันยังค่อยสิงามไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับก็คือวิธีแก้ไขนะพี่น้องนี่ครับนี่ อันนี้ก็เพิ่งปลูกครับพี่น้องก็ท่านได้ให้ปุ๋ยครับพี่น้องตอนรออีกประมาณสามเดือนพี่น้องก็สิให้ปุ๋ยได้ครับนี่ นี่สิครับพี่น้องนี่ครับนี่ เพิ่งปลูกจะฟังให้ปุ๋ยได้ครับพี่น้องให้มันติดกันครับพี่น้องให้มันห่างติดกันครับสังเกตโดยการ เบิ้งใบไหมพี่น้องขันมันแตกใบน้อยๆออกแตกยอดอ่อนออกก็แสดงว่า อ่าผักหวานเฮาติดแล้วพี่น้องขันเฮาติดแล้วเขาก็เริ่มให้ปุ๋ยได้ครับ ก็บ่ต้องให้หลายพี่น้องยังสี่ก็ให้ประมาณสองกำมือพี่น้องนี่ครับปุ๋ยขี้ไก่แกบพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องรออีกสามเดือนครับนี่ครับนี่ครับเพิ่งลงครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอ่าปักอือพี่น้องปักทองครับปลูกยี่หล่อสวนนี่พี่น้องนี่ครับผลผลิตครับ นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ้งครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะคลิปสั้นๆก็มาอธิบายมาแนะนำครับพี่น้องว่าหลักเกณฑ์การให้ปุ๋ยครับพี่น้องก็ให้ช่วงใดแน่ครับก็คือหลักๆของผมนะครับปีละสองเทื่อพี่น้องก็คือช่วงปลายฤดูฝนกับประมาณเดือนสิงหากันยายนนี่พี่น้องเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วคือต้นไม้มันก็ต้องอ่าต้องอ่าแตกกิ่งต้องขยายลำต้นครับพี่น้องแล้วก็ประมาณเดือนหน้าร้อนพี่น้องเดือนกุมภามีนาเมษาช่วงนี้มันก็สิต้องให้ผลผลิตแล้วพี่น้องก็ต้องบำรุงมันครับนี่ครับ แต่ก็ช่วงเดือนพฤษภามิถุนาพี่น้องช่วงที่เข้าฤดูฝนใหม่ๆครับเขาก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกเทื่อนึงพี่น้องใส่ปุ๋ยดูแลอีกเทื่อนึงนี่ครับนี่ครับก็ใส่รอบๆลำต้นจังซี่พี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่รอบๆรอบๆต้นมันนี่น้องโคนต้นมันนี่ครับพี่น้องนี่ครับรอบนี่ครับนี่ครับแต่ว่าสำคัญพี่น้องก็คือต้องเอาหญ้าครับน้องต้องเสียหญ้าดูแลหญ้าเพราะว่าคันบ่ดูแลหญ้าก็สิเจอปัญหาคือผมที่สวนผมเนี่ยพี่น้องก็คือ หนอนพี่น้องหนอนมาเจาะ มาเจาะลำมันครับพี่น้องมาเจาะกินกินใส่ในในมันครับพี่น้องเพราะว่า ผักหวานพี่น้องเป็นไม้เนื้ออ่อนพี่น้องนี่ครับเป็นไม้เนื้ออ่อนไม้บ่แข็งแรงพี่น้องไม้เนื้ออ่อน หนอนมันก็สิมักมากินพี่น้องนี่ครับหนอนมันก็สิมักมากิน นี่ครับก็ว่าคันเฮา เสียหญ้าออกพี่น้องนี่ครับเฮาเสียหญ้าเฮา บ่ให้มันรกพี่น้องโอกาสที่ว่าพวกหนอนพวกแมลงสิมาเจาะมันก็บ่ค่อยมีพี่น้องนี่ครับนี่ครับ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้ครับก็มีอันใดอัปเดตมาใหม่ก็สิมาบอกมาเว้าให้ฟังนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิได้ความรู้นะครับเนาะ ก็ฝากได้พี่น้องได้กันมากันชอบนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สำหรับคลิปหน้าสิมีหยังก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ